ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้อยเอ็ดแล้วนะคะทุกคน ตรงเครื่องมาแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวถ่ายทะยานอากาศสักหน่อยนึง โอ้คนเยอะมากเต็มเครื่องเลยทุกคน นี่ ร้อยเอ็ด สนามบินร้อยเอ็ด ดูสิทุกคนเครื่องลำเบลอเลย แอร์เอเชีย มาถึงสนามบินร้อยเอ็ดแล้ว ทุกคนเนี่ยเราก็จะเดินเข้าไปข้างใน เออ คนเยอะนะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงเมืองร้อยหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็จะเดินเข้าไปข้างในแล้วทุกคน สวย โอเคอยู่ นี่ เดินเข้าไปข้างใน โอ้มีร่มให้ด้วยเนี่ย มีร่มบริการ
ที่สาม ห้า เก้า เอฟ ที สามห้าห้าขอลำดับที่สองเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองกรุงเทพมหานครและประตูทางออกขึ้นเครื่องหมายเลขหนึ่งครับประตูทางออกขึ้นเครื่องหมายเลขหนึ่งเพื่อความสะดวกแก่ผู้โดยสารเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกขึ้นเครื่องตามโซนแถวที่นั่งซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่าน
เราก็จะออกแล้วทุกคน เออ Exit
โซนที่หนึ่งสำหรับผู้โดยสารสิทธิพิเศษพรีเมียมเฟกบัตรเครดิตทั่วแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพและผู้โดยสาร
โอ้
hot seat ตามด้วยโซนที่สองสำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวที่ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด
ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วทุกคน
และโซนที่สามสำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวที่หกถึงสิบเก้าเพื่อความสะดวกในการตรวจบัตรที่
ทางออกนะคะ exit exit
นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง
อยู่ไหนแล้วโอ้
โดยเปิดหน้าที่มีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่ณประตูทางออกและแสดงอีกครั้งกับเจ้าหน้าที่ต้อนรับบนเครื่องบิน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ อ้าวไม่รู้ว่าตัวเล็กมาด้วยซื้อซื้ออันนี้มาให้อันเดียวเองมาให้แต่คนสวยไม่บอกว่าตัวเล็กมาด้วยอ่ะอันนี้ของ เนี่ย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 ไม่ใช่เอาแต่ตุ๊กตาลูก ซื้อหมวกมาฝากยายอันนึง ว่าก็บ่ฮู้ว่ามาน้ำกันเนาะก็บ่ อ่ะ หมวก โอ้ยบ่บอกนะว่าไอ้ ที่ซื้อมาให้คนละตัว โอเค จ้าเจอหน้าน้องเปิ้ลแล้วโอเคโอเค เอาเปิ้ลถ่ายก็
ถ่ายรูปที่เขาจะถ่ายกันนี่
เออ โอ้ไม่บอกเมื่อกี้เนี่ย ไม่เห็นน่ะตอนนั่งมานะ คนสวย โอ้แต่งตัวสวยด้วย อ่าตอนนี้ก็ถึงแอร์ ถึงร้อยเอ็ดแล้ว เมื่อกี้ไม่โชว์ว่านั่งมาด้วย ก็เลยซื้อให้แต่ ว่าจะซื้อหมวกสามใบเขาบอกเหลือใบสุดท้ายใบเดียว ก็เลยซื้อมาให้มาเป็นที่ระลึกให้ ให้ยาย ถึง airport แล้วนะคะทุกคน เอ้ยไม่รู้ว่าตัวเล็กมาด้วย จะได้ซื้อตุ๊กตาให้ของผู้ชายน่ารักใส่เสื้อสีขาว สีมากกว่ายาย
จ้า
ใส่รถอ่ะ
<laughs> สีส้มมาค่ะ
สีส้มเฮ้ยก้าวไกลมา
ค่ะ มามีบรับหนาหานใส่ในฮอน
บ่เออนี่ล่ะคอยมาสิ สิซื้อมาสามอันแบบเนี้ยมันหมด อ่ามันหมด โอเค
ไปทายข้างนอกบ่
ไปไปเออไปถ่ายโอ้โหสวยใหญ่นะเนี่ย เนาะ
ไงบ่
ใหญ่ใหญ่ สนามบินโอเคสวย
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวในเมือง
เออไปไปเดี๋ยวนี่ยังไม่กินข้าวเช้าเลยนะเนี่ยเออ
หนูเอาอันอันสิ้นแหงกับข้าวเหนียวมาให้น้ำ
บอกโอเคโอเค
<laughs>
เดี๋ยวลุยลุยวันนี้ลุย วันนี้น้องเปิ้ลจะพาทัวร์เมืองร้อยเอ็ดเมืองร้อยหนึ่งนะคะเมืองของเมืองคนสวยอันนี้
สวัสดีค่ะนี่น้องสาว
น้องหนุ่ยใช่ป่ะ
สาวหลา
โอ้ยรู้แล้วเคยเห็นกันอยู่เมื่อก่อนจอยๆ
จอย <laughs> มือก่อน
เมื่อก่อนนะจอยๆตอนนี้ทำไมอ่ะเอามีน้องอีกที
มีน้องอีก ย่างยะ
บ่ การลูกสาวมาอันรวยได้เนี่ยผู้
จ้า
ยายรวยจากแม่นแล้วรวยคักเนาะ
อุ้ยแต่เป็นเรารวยอ่ะสมซื้อรวย
คอย
ได้แล้วก็ได้อีก
พอสิเปลี่ยนซื้อใหม่แล้ว
<coughs> คอยว่าทันละ บอกว่ากำลังสิเขียนคอมเมนต์ไปว่าไอ้รุ่งถ้าฉันสิซื้อเบอร์ท้องเธอฉันสิอันที่ตั้งชื่อยายรวย
เราไปข้างนอกไปรถกันนะนุ้ย ออกไปข้างนอกไปไปย่างไปหามันไป
โอเคนะคะทุกคนเราก็เดินออกมาเจอแล้วเจอน้องเปิ้ลกับแม่น้องเปิ้ลแล้วก็สาวนุ้ย
เพิ่นว่าชวนแม่มาหา
มา บ่
พาไปกิน
เออ เห็นแต่เห็นแต่ในอันนั้น
พิซซ่า
<laughs> พาไปกินพิซซ่ากินไป
บ่ เออเพิ่นอยากเพิ่นว่าแม่มาเพิ่นพาไปกิน
แซ่บอยู่ป่ะจ๊ะ โอ้ ตี เออเออโอ้ยสวย
ปีสามสี่ปีแล้วบ่ได้กินจักเที่ย
บ่ นี่สนามบินร้อยเอ็ด เอาบ่โอ้เขาต้องรออยู่ข้างในติ สวย โอ้ต้องรออยู่ ต้องรอฝั่งทางโน้นมั้ง ใช่ใช่รอฝั่งทางโน้น เออไปซื้อเสื้องามมาจากสายเปิ้ล
นี่ก็นุ่งของลูกนั่นล่ะ
บ่
<laughs> ลูกกดให้
อันนี้ไปซื้อมาจากสายซื้อมาจากฟินนั่นบ่
เออ
เอาคือบ่เห็น
อันอยู่นิวยอร์ก
เอาบ่โอ้น่ะสวย
สวยปะล่ะ
เออ
อันมาก็เพราะที่แหลกก็ใส่พอดีอยู่เด้
บ่
บาดนี้มากินน้ำหนักขึ้นแต่ว่าสี่ห้ากิโลมันก็เลย
เออ อีอย่างว่าจะขึ้นไว้เลย
โอ้ยขึ้น
ขาเก่งมาฮอดอ่ะจักเก่งมาใหม่จัก
บ่ คอยละกินบ่ลงไปเลี้ยงลูกเครียดกันลูกกับเต้า ลูกก็เลี้ยงลูกตามหมอสั่งโอ้ยปวดหัว ที่ทะเลาะกันตาย โอ้ยสงสารบักน้อยว่า
โอ้มันได้เกินงานแต่ลูก
มันมีผู้หญิงกับผู้ชายไง ก็เลยซื้อเป็นที่ระลึกไม่รู้ว่ามาไอ้เปิ้ลน่าจะบอกว่า เออไม่ไม่เห็นนะเห็นแต่ย้ายตอนเป็นถ่ายรูปไปนะ
เออ
แต่กันก็ได้ซื้อมาให้คนละตัว คนละสี่ร้อยห้าสิบกว่าแพง ตอนนี้ก็รอรถอยู่นะคะทุกคน รถเข้าคิว เครื่องมันลงอุ้ยเต็มลำนะว้าคนรวยเลยนะนั่งเครื่องมันง่ายเนาะแป๊บเดียวเอง
ข้าวเดียว
ชั่วโมงเดียวฮอด
ข้าวเดียวชั่วบ่ถึงชั่วโมงซ้ำค่อยว่านะเออ
บ่
ถึงสี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาที
แม่ยังว่าบ่เคยขึ้นเครื่องจักเที่ยให้เพิ่นพาขึ้น
เซหายป้าเมเร็วเซ
นะฮันยานิก้าดู
ยันแก้เซบอกป้าเมเร็วบอกป้าเมว่าหนูได้อะไรนะนัดทิ้งไว้ไทยแลนด์ <laughs> บอกป้าเมเร็วป้าเมบอกเลยว่านะแม่เอออย่าอย่าอมอย่าอมมันสกปรก
สกปรกลูกไม่เอา
บอกป้าเมคิดถึงนะ บอกสิคนสวยคิดถึงเหมือนมันจอยลงบอก
ย่อยลุงบ่ค่อยกินข้าว
โอ้
สิพาไปกินเพิ่นไปกินพิซซ่ามื้อนี้
บ่กินแล้วบ่
ยังยัง
อ๋อโอเคโอเค
กูหลับไปเที่ยวก่อนเป็น
เออเออเออบ่แม่นลูกสิหิวก่อนบอกไปกินก่อนก็ได้ตัว
บอ
ไปไปนี่ยายถือให้มันถือ
ฮะตัวรางวัลที่หนึ่งเฮาบ่เอาบ่ <laughs> เมื่อกี้ลืมเห็น ตอนนี้ก็รอรถอยู่นะคะทุกคน โอ้ยรถเยอะมาก เครื่องลงพร้อมกันนะนะ ร้านน้องเคยบอกครับรถ
แม่น้องเขย
เดี๋ยวขึ้นนี่เลี่ยง
ผัวไอ้นี่มาผัวไอ้นี่ล่ะพูด
อ๋อเบอร์นี่แฟนแม่หนึ่ง
อ้วนทั้งผัวทั้งเมียพนละน่าเลยน่าเลยมาละ
เอาที่ ไหน
มามามา
มานะ
โอ้โอเค โอเคป่าป่าขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอ้มาถึงโอเครอแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆ
จะไปลูก
เป็นเอาไป
ไป
เมื่อกี้ลืมเอากระเป๋าไว้
สิลูก
โอเค
อืม
โอ้ยโอเค
หนูลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นหนูลุกขึ้นหนูนั่งแม่
โอเคนะคะตอนนี้
ไอติสุริไอติสุริลุกขึ้นมา
แบบว่า โอเค โอเค เราก็จะไปเที่ยวกันต่อใช่ไหมเปิ้ล
จ้าไปบึงพลานชัย
โอเค เจอ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายค่ะ
สวยคักเนาะ